กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 18 ม่วง 33 ตำบลยางโยภาพเหล่าบก มีโรงเรียนในเขตบริการจำนวน 10 โรงเรียน ซึ่งมีนางศรีอุบลละมูลมอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมผักระยาเป็นประธานเครือข่าย รองประธานเครือข่ายสถานศึกษาคนที่ 1 นายพงศเพชรอุดมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้อง คุรุราชสามัคคี รองประธานเครือข่ายสถานศึกษาคนที่ 2 นางกมลทิพย์ดอกอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองขุน เลขานุการกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา นายทวีศักดิ์สบาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลัก โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 18 ม่วง 33 ประกอบไปด้วยโรงเรียน 10 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านน้ำอ้อมผักระยาตั้งอยู่ในตำบลยางโยภาพ โดยมีนางศรีอุบลละมูลมอน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 151 คน โรงเรียนบ้านหนองหลัก ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าบก โดยมีนายทวีศักดิ์สบายเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 107 คน โรงเรียนสงยางดอนไม้คูน ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าบก โดยมีนางอมรรัตน์แวงสุข รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 34 คน โรงเรียนบ้านเศรษฐี ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าบก โดยมีนายบรรดลวังศรีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 44 คน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองขุน ตั้งอยู่ในตำบลยางโยภาพ โดยมีนางกมลทิพย์ดอกอิน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 130 คน โรงเรียนบ้านยางโยภาพ ตั้งอยู่ในตำบลยางโยภาพ โดยมีนางสาวนวพันธ์เชื้ออ่ำ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 32 คน โรงเรียนบ้านโนนชาติยูง ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าบก โดยมีนายทวีศักดิ์สบาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลัก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 34 คน โรงเรียนบ้านขมิ้น ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าบก โดยมีนายพิทักษ์ทองดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 38 คน โรงเรียนบ้านสองห้องคุรุราชสามัคคี ตั้งอยู่ในตำบลยางโยภาพ โดยมีนายพงศเพชรอุดมศรี เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 79 คน โรงเรียนบ้านโนนรังน้อย ตั้งอยู่ในตำบลยางโยภาพ โดยมีนายวิจัยภารการ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 58 คน โครงการกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ของเครือข่ายสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา ได้มีการจัดการประชุมวางแผน เพื่อหาแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 กำกับ นิเทศ ติดตาม ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนประทับใจ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในการประเมินผลงานครูดีในดวงใจ จัดกิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับเครือข่าย และเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวในระดับเขตพื้นที่ และระดับภาค จัดงานแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน เหล่าบก ยางโยภาพเกม เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายและพลานามัยของผู้เรียน กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือและเนตรนารีสามัญ กลุ่มเครือข่ายได้จัดตั้งค่ายลูกเสือชั่วคราว และผู้กำกับประจำฐาน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนชุมชนบ้านหนองขุน ตรงตามหลักสูตรโดยมีกองลูกเสือทั้ง 10 โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของเครือข่ายสถานศึกษา รางวัลเหรียญทอง 36 รางวัล รางวัลเหรียญเงิน 16 รางวัล รางวัลเหรียญทองแดง 7 รางวัล รวมทั้งหมด 59 รางวัล ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับภาค ณ จังหวัดร้อยเอ็ดของเครือข่ายสถานศึกษา รางวัลเหรียญทอง 2 รางวัล รางวัลเหรียญเงิน 1 รางวัล รางวัลเหรียญทองแดง 1 รางวัล รวมทั้งหมด 4 รางวัล